มาต่อกันที่ข้อ สิบหก นะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะครับ ขีดเส้นใต้คำว่าไม่ใช่ไว้เลยนะครับ หัวใจของข้อนี้นะครับก็คือการแยกแยะระหว่างปัจจัยควบคุมหลักที่ทำให้เกิดอากาศแบบต่างๆกับผลลัพธ์หรือว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากภูมิอากาศนะครับ ภูมิอากาศของทุกที่ในโลกไม่ใช่แค่เฉพาะทวีปเอเชียจะถูกกำหนดโดยปัจจัยหลักๆอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ที่สำคัญก็คือที่ตั้งและละติจูดนะครับ ในส่วนของที่ตั้งและละติจูดเนี่ยยิ่งใกล้เส้นศูนย์สูตรก็จะยิ่งร้อน ยิ่งไกลก็จะยิ่งหนาวนะครับ เส้นศูนย์สูตรจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เขตร้อนนะครับ พอไกลออกไปก็จะเข้าเขตอบอุ่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งเหนือทั้งใต้ แล้วก็ก็จะเข้าสู่เขตหนาว เพราะไกลออกไปจากเส้นศูนย์สูตรนะครับ ขนาดและความกว้างใหญ่ พื้นที่ที่อยู่ลึกกลางทวีปมากๆนะครับ อากาศจะรุนแรง จะหนาวจัด จะร้อนจัดนะครับ บริเวณที่อยู่บนที่ราบสูงทิเบตนะครับ บริเวณเทือกเขาบางส่วนของจีนนะครับ ก็จะมีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวจัด แล้วก็จะร้อนจัด เพราะอิทธิพลจากทะเลเข้าไปไม่ถึงนะครับ ทะเลก็จะอยู่ค่อนข้างไกลระหว่างพื้นที่แผ่นดินใหญ่นะครับ ต่อไปก็คือความสูงต่ำของพื้นที่นะครับ ยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ บนภูเขานะครับ อากาศก็จะยิ่งหนาว แม้จะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรก็ตามนะครับ ก็จะไม่เป็นเกณฑ์ว่ายิ่งถ้าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วความสูงจะมีผลไม่ใช่นะครับ ก็ยิ่งสูงเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยอากาศก็จะยิ่งหนาว นะครับ ต่อไปนะครับกระแสน้ำในมหาสมุทรนะครับ กระแสน้ำในมหาสมุทรเนี่ยกระแสน้ำอุ่นเนี่ยจะพาความชื้น หรือว่าฝนเนี่ยมาให้ นะครับส่วนกระแสน้ำเย็นเนี่ยก็จะทำให้ อา อากาศค่อนข้างจะแห้งแล้ง นะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของทิศทางลมประจำ ที่ พัดจากทะเลเข้าหาฝั่งก็จะพาฝนมานะครับลมที่พัดจากแผ่นดินออกไปก็จะพาความแห้งแล้งไปซึ่งทิศทางลมประจำเนี่ยก็จะมีลมหลายประเภทด้วยกันนะครับก็จะเป็นลมขั้วโลกตะวันออกเฉียงเหนือลมตะวันตกเฉียงใต้ ลมสินค้าตะวันออกเฉียงเหนือ ลมสินค้าตะวันออกเฉียงใต้ลมตะวัน ตกเฉียงเหนือและก็ลมขั้วโลกตะวันออกเฉียงใต้เหล่านี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูตัวอย่างจากทะเลทราย ซาฮาราในแอฟริกากันนะครับทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาเนี่ย เป็นทะเลทรายที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับกินพื้นที่ หลายประเทศด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่น ซูดานนะครับอียิปต์ประเทศที่เราพอจะรู้จักนะครับลิเบีย อัลจีเรียนะครับ แล้วก็โมร็อกโก ตูนิเซียอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีอีกหลายประเทศที่ชื่อบางครั้งเราก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับเช่นนิเกอร์มาลี เมาริตาเนียนะครับอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับ ของทะเลทรายซาฮาราที่อยู่ในทวีปแอฟริกานะครับคำถามก็คือทำไมถึงแห้งแล้งนะครับปัจจัยก็คือหนึ่งมันตั้งอยู่ในโซนละติจูดที่อากาศ แห้งแล้งนะครับ ต่อไปก็คือมีลมประจำที่พัดความแห้งแล้งมาเข้าสู่พื้นที่ในส่วนของทะเลทรายซาฮารานะครับแล้วก็มีกระแสน้ำเย็นไหลผ่านชายฝั่ง ถึงทีนี้นะครับ พายุทะเลทรายที่เกิดขึ้นแหละครับถามว่าพายุทะเลทรายเนี่ยใช่ปัจจัยเหมือนสามประเด็นแรกเมื่อกี้ไหมครับที่ทำให้เกิดทะเลทรายทำให้ เกิดทะเลทราย คำตอบก็คือไม่ใช่ นะครับพายุทะเลทรายน่ะมันก็คือผลลัพธ์หรือว่าปรากฏการณ์ไม่ใช่ปัจจัยนะครับ ที่เกิดจากความแห้งแล้งและก็ลมแรงนะครับ ทีนี้กลับมาดูตัวเลือกทั้งสี่ข้อของโจทย์เรานะครับลองวิเคราะห์ดูทีละข้อนะครับว่าข้อไหนคือปัจจัยควบคุมหลัก และก็มีข้อไหนที่ดูเหมือนจะเป็นผลลัพธ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดจากปัจจัยอื่นๆอย่างตัวอย่างของทะเลทรายซาฮาราเมื่อกี้นะครับข้อที่เป็นผลลัพธ์นั่นแหละครับก็คือคำตอบนะครับสำหรับข้อนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ